บ่หลับบ่นอนมาหลายเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณหมูเพียรค่ะสาธุปู่ขอให้
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ
เข้าบนเข้าล่างค่ะสาธุค่ะตั้งจิตขอพร
จากนั้นจะทำการหมุนอุปกรณ์
มันก็คุย
ภาวนา
ออก
กับมันอยู่
ไปนำกัน
รางวัล
เลยล่ะ
ก็ไปซื้อเลข
ค่ะท่านผู้ชม
ให้ลูกบอลหมายเลขได้คละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บ่ แล้วไปเห็นอยู่บ่
<laughs> ที่เห็นกัน
มองไหนมองรถเบนซ์บ่
อัน
มาเดพอน
แมน
อ๋อเลี้ยวขวาบ่
แมน
ไอ้นั่นไอ้พอนมาไปเอาครับ
อืม
คือว่ากระเป๋ากับสมุดเงินลงมา
ขี่รถแดงไปหาเข้มขี่อ้อม <laughs> อ้อมนี่สมอง มองไหนก็บอกก็เต็มมัน คิวยาวมองไหนก็ได้
โอ้ยลืมออกไปออกสมุดหน่อยนะ ในรถ
ลำดับต่อไปนะคะ
ว่า
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหมายเลขประจำอุปกรณ์ออกรางวัล
ขี่รถแดงไปซื้ออยี่วัดมือบอกแค่ ซื้อรถแดงยี่วัดมือบอกแค่ ไปออกแต่881
หลักที่สอง
แม่ของอ้าย
หลักที่สาม
บ่ผมบ่ได้ซื้อผมบ่เคยซื้อ
ออกเลขคาเฟ่ผมเมื่อกี้ 183
หลักที่สี่
เองก็ 318
ออกเงินก็ 991
หลักที่ห้า
ออมสิน
และหลักที่หกรวมด้วยกันหกหลักนะคะเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เพื่อให้ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัล
เสียงเขาคือควายโทรศัพท์
รีโมทดิเสีย
เลขหน้าสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ4,000 บาทค่ะ
เดี๋ยว ไปวะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ตกแล้วระวัง
ระวังกว่า
สาม
โดดลงนี้ นั่งโดดโดด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เอากระเป๋า เอาขนลงรถ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่หก
เนาะ แสดงว่าขนลงรถหมดสมุด
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
หน้าสามตัว
โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
กระดาษซีเรื่องหัวพุ่นล่ะ
เมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว
เออกระดาษซีเด้อ
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
หน้าสามตัว
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง
คือบ่ ออกทางนี้
เดี๋ยวมานั่งลุ้นอยู่
เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
หัวใจวิววิว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก5 0 0 5
0
100
0 0 ไฟครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า
ออก 500
500 ครับรางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง
3 ตัวครั้งที่ 1เลขที่ออก500ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4
โอ้โอ้แต่อร่อยนะเอามาทำนี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่4และหลักที่5ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
แม่นบอก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก
ซื้อได้ ซื้อหลังๆเลยหาเก้าก็ซื้อบ่เป็นบ่ได้เป็น
อยู่ข้างหลัง <laughs> บ่อยู่ข้างหน้า นั่น
ซื้อแปด
7
7 8
8 0 7
0 7 8 0
78
8 0 ไฟครั้งนะคะรางวัล
งาม 8
ครับรางวัล
เลขหน้า 3
เขาว่าตัวละ
เลขหน้าครั้ง
ตัวครั้งที่
8
ที่สองนะครับเนาะ
2 เลขที่ออก
แต่
780 ครับมาโชคดี
7
780
กันครับ
เรียกตัวละ800ครับ
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว 2ครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ
คือว่า ซื้อหน้าก็บ่ดัง
4,000 บาทค่ะ
มาลุ้นกันนะครับเด้อรางวัลเลขท้าย3ตัวครับ
8
ครั้งที่หนึ่ง
ด้วย
ครับรางวัลเลขหน้า3ตัว ครับ ทั้งสองครั้งได้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1
500ครับครั้งที่หนึ่ง ครับครั้งที่สองก็ได้ออก
7 8
780ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่5และหลักที่ 6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ
ได้ก็ได้ แล้วน่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่1
สามตัวเลย
พร้อมแล้ว
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
30เท่าไหร่
2 6 9 2 6 9 ไฟครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก2 6 9
ครับรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งครับ269นะครับเด้อ 269
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1
อ้วนอยู่ด้วยหกเก่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2
ใจบ่ยิ้ม
บอกใจเงาเงาไว้ เสียได้รับตก ใจเงาเงาเลย
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
หนึ่ง
1 8 7 1 8 7 ไฟครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก187
ครับ 187นะครับเด้อครับล่างมา เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง ครับ
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว 2 ครั้งนะคะ
มาลุ้นรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ หน้าที่ระทึกใจเข้ามาแล้วครับ ครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว 1 ครั้ง
ตั้งจิตอธิษฐานครับซอยกันกับแม่ครู่เขาเลยครับเด้อขอให้บุญวาสนา
มีเงินรางวัล 2,000 บาทค่ะ
ที่ร่วมบุญร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันมาครับขอให้ปู่ชีปะขาวปู่ตาครับโดนบันดาลให้ตัวเลขของปู่นะครับเนาะเข้าบนเข้าล่างพี่น้องมาลุ้นนำกันครับรางวัลเลขท้ายสองตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1
ผู้สาวกัน
เอาเนี่ยเต็มนะปูเด้อ
ได้เด้อบ่ได้ของยาวเด้บ่ได้ บอกเก่าเก่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว หลักหน่วย เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ผู้อำนวยการส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อย 3 สำนักการสอบสวนและนิติการนายแผนสุขแสวง และหลักสิบคือ นายแพทย์วุฒิชัยจิระโชติกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์บริการการแพทย์นนทบุรี
ไปก็จะมา
เลขท้าย 2 ตัว
อ่ะกลับมาลุ้นไปพร้อมกัน เอาเตรียมตัวครับพี่น้อง พนมมือขึ้นนะครับเด้อขอให้ตัวเลขของปูเฮาเอา
เก้าเจ็ดกับเก้าศูนย์
ครับ ว่า97กับ90 70เด้อพี่น้องเด้อตั้งจิตภาวนาช่วยกันครับ
แต่ว่าเราสิเก่าอยู่
เพราะว่า19ปูชีพขาวแตกเลยนะครับเด้อ
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก
มาเด้อปูเด้ อ
เก้าอะไร หกเนาะ
6
5 6
5
9 5
6
9 5
3 ตัวรางวัลเลขท้าย 3 ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
7 6 5 6 7 5 5 6 7 ลุงด้วยหัว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่
ไอ้พ่อมันเรียนแต่หกหาพอ
1มีเงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มี 2 รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ100,000 บาทค่ะ
โอ้ยหัดเก้าหาแล้ว
เลยครับ
นั่งบอกพูดไงเขาว่าเก่า
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
โอ้เด้อปูเด้อ
เอา
เอาบิ๊กไบเบสนั่น เอาที่ดี
ขณะน ลูกบอลหมายเลขทั้ง
เก่าแล้ว
6 หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันบอก FC อยู่ปูยกเมื่อ165กับ195หนูบอกที่กลุ่มน่ะปูยกมือปูตายกมือน่ะ
อ่ะ
แล้วเราไปขอยกวันนี้เพิ่นสิมา95ตัวเดียวเนาะ95
สอนไว้อยู่ตรงนี้ 65
โอ้ย95เนี่ยหาได้แล้วตรวจไปแล้ว
95ที่ไรเนาะครับ
ได้แล้วค่ะ
ลูกที่ตกลงมาเป็นผลอะไร เนื่องจากอุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่
เก้า
65พี่น้อง
1นะคะฝาของ
FC
นั่นฟ้าหมุนอีกแล้ว
ลูกบอลหมายเลขได้เปิดออกแต่ท่านประธานกรรมการ
ครับมาลุ้นรางวัลที่
ล็อก
ได้ใช้ลูกที่
หนึ่งไปพร้อมๆกันนะครับ
เอา
ตกลงมานะคะเป็นผลของรางวัลค่ะ
เพิ่นล็อกเอา 97 ออกเพิ่นเอา 90ไว้
ด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการออกรางวัลนะคะ
65 พี่น้อง FC
ในขณะที่ทำการออกรางวัลหากปรากฏเหตุขัดข้องให้เป็นดุลพินิจของท่าน
ว้าถูก 95 พุ่นน่ะ
ถือกันเนาะ
ประธานกรรมการค่ะ
ไวหัวบ่ถือจักเที่ย
และขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6
ที่เลขตู้ผู้เฒ่าเนี่ย
แม่นเอามาขึ้น
หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้ว
65
เลขตู้ใส่อยู่เฮียน
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
บ่เขาศูนย์เลยงวดนี้เขารัฐบาล เพราะว่าปูว่าหาเก่าเนาะแม่
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6 ลูกแล้วประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์
ปูว่าหาเก่า
หัวซักอีกแล้ว
ออกรางวัลกลางซึ่งแยกไว้ต่าง
เออ
หัวซักก็เห็นว่าแม่
หาก และเจ้าหน้าที่จะทำการหมุน
เลขรถ 165
ส่งให้พี่โตอยู่พี่
อุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้
บ่แม่นละ
โตเจ้าอย่าลืมเด้อ
หมายเลขคละกันค่ะ
บ่แม่นละเลขศูนย์
เนาะ
หัวสักหัว
โอ้ยแต่เองแตกแล้วค่ะ
ทำ ทำนี้เรา
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้านะคะทำรายการสลากซื้องวดวันที่
วันก็ถามอยู่เด้
65
16 พฤษภาคม 2566 ในวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 และสลาก
มีแต่คนว่าเสียเสียวเลข
หกขาเดียว
จองล่วงหน้างวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 โดยแบ่งเป็น 2 รอบค่ะ รอบแรกตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง
เดี๋ยวเห็น
12 นาฬิกา
ครับกลับมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งไปพร้อมๆกันนะครับเนาะรางวัลเลขท้าย 2ตัว
หากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดให้ทำรายการจองรอบที่ 2 ในเวลา
ครับ
15 นาฬิกาถึง
65 ครับ
16 นาฬิกาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตู้ ATM และธนาคารกรุงไทยทุกสาขาที่เปิดทำการทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวันทำรายการ
สิไล่ไหม
ภายในเวลา 18 นาฬิกาค่ะ โดยผู้ที่ทำรายการสลากจองได้แล้วนะคะไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีกสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center โทรศัพท์หมายเลข 025289999 ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายสิทธิกร ดิเรกสุนทรกรรมการและผู้จัดการทั่วไปบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย. จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ
น้องแหล่เอ้ย
ท่านแรกค่ะได้หมายเลข 2
ได้กินไข่มดแดงแล้วย่า
ให้ว่า
นะคะ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
ตัวเลขเด้อ
เปลี่ยนศูนย์
นายภาคภูมิราชกิจผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานมูลนิธิ Miracle of Life จังหวัดปทุมธานีและเจ้าของสนามยิงปืนภูมิไพลินจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ได้หมายเลข1ค่ะ
พี่น้องแม่นี่
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
นี่ว่านะคะ
นายแพทย์วุฒิชัยจิระโชติกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์บริการการแพทย์นนทบุรีจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
นี่พยามีหาหาวหาหกเอาแกะเอาขนคืนขนคืนขึ้นขนขึ้นรถ ขนขึ้นรถเนียด <laughs> ขนขึ้นหาหาหก เอาไปว่าคนลงก็ต้องคนคืน
แม่หนูสิเขียนลงให้คนอยู่หาหกค่ะ
คนคืน แต่ว่ากะฟังไปโอ้ยนอให้หาเก่าแม่คือบ่เอะใจนะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
5951
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ได้หมายเลข 3ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง
เขาหันเราให้ตัว บอกหมู่เลย ตัว โอ้แม่แล้วว่า 59
นางสาวทิวาพรผาสุขผู้อำนวยการกองบริหารการรับจ่ายเงินภาครัฐกรมบัญชีกลางจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
นั่งเหลียเอ้ยนั่งเหลียไม่นั่งเหลีย
นั่งแหล่นั่งแหล่ ครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะครับรางวัล
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
เลขท้ายสองตัว ไปแล้วครับผม
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ได้หมายเลข6ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยในแผนสุขแสวงผู้อำนวยการส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อย3สำนักการสอบสวนและนิติการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
มัน เลขสามตัว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่นะคะได้หมายเลข4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกหญิงสุภลักษณ์ภวภูตานนท์ณมหาสารคามรองผู้บังคับการกองสารนิเทศจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะได้แก่กรรมการหมายเลข5นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางสิริเกศวาทยานนท์ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่
จำได้บ่แม่แตงโมที่มันบอกแม่แตงโมเขียนน่ะ แม่น ที่ว่าปูเต้นแล้วแม่แตงโมถามว่าตัวใดน่ะ
18จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้าย
165
แม่น
ค่ะ
ปูเล่าอะทิ่มหัวหนูขึ้นมาเบิ่งมือเล่าอะ หนูเลยบอกแม่แตงโมให้เขียนลง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะและขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
เราปูเต้นน่ะ
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่ 2 พฤษภาคมพุทธศักราช 2566เลขที่ออก
มาแล้วพี่น้อง รุ่นไปช่วยกันนะครับเด้อกันพิจารณาไปกัน 970
843019
โอ้ยเสียงที่หัวแล้วโอ้ยเสียงที่หัวแล้วพี่น้องให้ครับเนี่ย
19
019
เต็มเต็มพี่น้องเอ๊ะแตกแล้ว19
เป็นออกค่ะ
เสียวันออกเต็มเต็มเฮือน
ครับผม
ปู่ตาน่ารัก
19พี่น้อง FC ครับ19
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเป็นไดโศกหมานกันบ่ครับอ้าว ครับผม เอาเฮ่ได้เฮ่กันเบิดประเทศเนาะครับเนาะได้เฮ่กันเบิดโลกครับผมตัวโลกตัวเลขปูชีพขาวครับประธานโชคอยู่ ปูรี่เนาะครับเนาะอยู่ศาลปูรี่
ค่ะ
970และก็
19 ค่ะ
19 ครับผม970และก็19ครับแล้วก็ เหลือท่องจาก รถพิษเท่าไหร่ครับ เหลือท่องจาก รถพอสาธิต ให้มาใส่รถขั้นบักเบน
ให้เอามาใส่รถเบนซ์ค่ะ
ครับผมบอกครับบอกแน่ครับผู้บอกตั้งแต่ตัวงวดว่าจะเอาบักเบนครับ ไปขนทองครับ FC จำได้บ่ครับแล้วก็มือเศร้านี่ครับช็อตเด็ดปูเสียให้พิเศษแอดยิมเนาะครับเนาะครับปูว่าแอดยิมทำงานตามหน้าที่ดี ครับปูให้พิเศษแอดยิมคือ
การเที่ยง
19ครับผมให้พิเศษแอดยิมเข่าเทิงออมสินเข่าเทิงหวยรัฐบาลพี่น้องโชคหมานกันบ่ ครับผมอ่ะครับก็ขอให้โชคโชคมันมันลำลำรวยๆไปนับกันทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เงินล้านแตกกับพี่น้อง
ปรากฏว่าบ่มีเงินจักบาท เส้นเขาละเส้นเขาถีบเด็กออกเปิดใช้